ไม่เจ้าสิเฝ้าโพดไม่ต้องเฝ้าดอก
ก็ต้องมันเอียงครับนู่นน่ะเอาความงามเห็นไหม
กินของซะก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวตัดลงอีกเยอะ
ทำบ่กินสิห่อให้
ครับ
ตั้งไหนยี่สิบเส้น
เนาะ
ค่อยตัดใส่ข้อเสาแล้ว
เออเราเสียนเฝ้าไปรับร้าน
เชียงมันรึเปล่า
อืม อันนี้ให้กินยามๆนั่นนี่
แค่อยู่เมือง
แซ่บอยู่มื้อนั้นซั่น โอ้ยสาวออกจากปากเมียเจ้าก็บ่ทันเนาะ ย่านตั้งแต่อันบ่ได้อันงำๆเบิดปากเนาะโอ้ย
เสาต้นนั้นเทพก็โมเลยใจ
จ้องให้พญาตำซิมจังน้อยแหน่ซั่นดอก
ก็ก็เสียบซะ
อ้าว
นี่เด้อซ่อนนี่เด้อซ่อน
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวทงข้าวเที่ยงอยู่ทง
ภาษาไงเพิ่นมาอั่นภาษาไงเพิ่นมายกเสาพี่น้อง
<laughs> กินข้าวทงอยู่เที่ยง ภาษาไงเพิ่นมายกเสา
อันเอา
เราข้าวิศวะมาพร้อม
แมน
อืมมีวิศวะพร้อม
พี่วิศวะพี่น้องอ้าวโชว์
วิศวะแนะนำตัวได้วิศวะ
หันหน้ามาด้วยวิศวะ
นี่แมน
มันต้องวิศวะรับรองงาน
วิศวะหันหน้ามาเนี่ย
เออนั่นเนี่ย
อีกแล้ว เขาต้องมีวิศวะรับรองงานอีก
อืม
โอ้ระดับวิศวกะหมดเลยเนี่ย
อืม
เรื่องกานี่เขาให้บอก กานี่กาได้
สมเฮ็ดพี่น้อง
กากาได้เบิด
แล้วก็ทอดกบ
เดี๋ยว
มาถ่ายเบิ่งไกลๆไม่เบิ่งเพิ่นเบิ่งไกลๆด้วยเนี่ย
เดี๋ยว
มันสิหมดก่อนเด้ บ่ได้เห็นเด้พี่น้องบ่ได้กินเด้เนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องอ่ะ ยกเสาเสาให้เพิ่นเบิ่งแน่เนาะได้เลิกง่ายยามงามดีแล้วพี่น้องเอ้ยมันยกเสา
ว่าสิบอกว่าจะมาขึ้นมากลับมาหอบเมียไหลโอ้ย บอกว่าเหมือนต่อยังบอกว่า
นี่จ้าเสาเสาเสาเป็นเสาเป็นหกต้น
เอามีดตัวนี้มีดตับด้วยมีดหน่อยด้วยหน่อย
เสาปูนหกต้น
มันมีตับ
เสาไม้เสาไม้
นี่นี่
โชว์หน้าบ้านน่ะสองต้นพี่น้องเป็นแปดเป็นแปดเป็นแปดต้น
นี่มีดทอดกบแบบนั้นนั่นแล้วอ่ะต้องให้กุ้งให้บัตรนี่ ต้องให้กุ้งให้บัตรนะ
เดี๋ยวมันเย็นๆนะนี่
กะ ขอบคุณ
เดี๋ยวมันสิไล่อ่ะ
ขอบคุณแรงสนับสนุนจากอัน เอฟ ซี ใจดีนะจ้า ที่ให้เสาให้ยายเวียงเนาะ ยายเวียงก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ได้แรงสนับสนุนจาก พี่น้อง เอฟ ซี เฮา
มันเหลืออีกบ่มันเหลืออีกกัน มันยายเลี้ยงได้ครบหมดแล้วก็เอามาทั้งของ
เงินเงินสี่แสนว่าที่ที่
เด้อจ้ายิงข้าวกับส้มตำ
ขาดอยู่ตั้งสามแสนแปดเลย
อ้อมกบ
ทั้งหมดเลยมันก็ยังจะบ่ฮู้จักเว้าเล่นเนาะ
ผักสลัดอันนี้กบทอดจ้ากบทอดหรือทอดกบจ้า
เอาอันนี้ยังไงเหรอ
อันนี้สมเห็ดจ้าสมเห็ด
สมเฮ็ด
เห็นยัง
เฮ็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าบ่แม่นเห็ดธรรมดา
อ๋อ
ที่มึงแม่
แม่นบ่
เด้มี
แม่นสมเฮ็ดกับหมูเนี่ย
มีบ่แม่นเห็ดธรรมดาเด้มีเห็ดนางฟ้าพุ่นเด้แม่
อันนี้ทอดทอดหนังกบจ้าอันนี้หนังกบ
เอาใจไม่เข้าอ่ะ
มีครับนี่
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกัน
นี่มี
อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็มากินข้าว
นี่นะ
เฮ็ด
นำ
บ่แม่น
ไปเฮ็ดนะ
กันเด้อจ้
เฮ็ด
บ่แม่น
า
เอียนซะ
บ่แม่นเห็ดธรรมดาเด้เห็ดสาว ฟ้าสาวสวรรค์หมดเลยเห็ด <laughs> นางฟ้าหมดเลย
เห็ดนางฟ้าใช้หนังหมูที่เขาหั่นไว้ใช้แหนมนะ
โอ้เบิดติดเลยกำลังว่าเตียนซุ้มกินเจกินได้ท่าน
เดือฟาดพี่น้องเดือฟาดเดือฟาดลงมาทงมือนี่เดือฟาด
อืม
แล้วปึ๊บเลย
สุดยอด สุดยอดเดือฟาดนี่พี่น้อง
แล้ว
น้ำกิน
อยากให้พี่
เบิดพวก
น้ำกินบ่ใครเว้าดอก
น้องเห็นแล้วท้าแล้วขับรถพี่น้อง สุดยอดเลยล่ะเดือฟาดอ่ะ
อ๋อเจ้าก็บ่มีอะไรทางเรา
น้ำกินแล้วจะบ่ใครเว้าเนาะ
มึงบ่ฉันจะกิน
เอ้า
<laughs> แล้วยื้อเอาก็ได้
ซ่อนนะ
มีพริกไทยอ่อนพร้อมเลยใส่พริกไทยอ่อนพร้อมเลย
เดี๋ยวจ้ากินข้าวน้ำกันเบิ่งตำตำมะฮุ่งพี่น้อง
ต้ม
พริกร้อยเม็ดพุ่นเหรอมันน่ากินได้บุบุ
กบมันแซ่บหรอมองขาตัวเอง
สมเฮ็ดดิสุดยอดเลยสมเฮ็ดอ่ะสมเฮ็ดบอกพริกบุบุ นางกบไปพี่น้องนางกบทอดสุดยอดเลยนี่ แซ่บบ่วิศวะ
แซ่บครับ
เพิ่นว่าสุดยอดจับกัน
มันยกอีกตีเสาเมื่อกี้ตะกบที่นี่ไปเข้าไป
อ่ะแซ่บบ่แซ่บบ่
เอาบ่ยกก็กินได้เด้อกบแม่
ถ้าแซ่บยกโป้ให้แหน่ สุดยอด
บ่บ่แซ่บก็บ่ยกก็กินได้เด้อกบแม่
นี่พี่น้อง
กบพันตัวบ่ขายเพราะตัวเลยเว้ย
เลี้ยงไว้ให้กิน
น้องสูเอ้ยเบิ่งน้องสูเบิ่งกบเด้อหนูนะหนูนะกบทอด
เจอโควิดสองรอบ เจอโควิดสองรอบเนาะ
นางกบหนูนะเอ้ยบ่ได้ไปเก็บผักกันจองเนาะ
อันนี้ก็บ่ธรรมดานี่ปนแมงดาวนี่
มาปนยังดา
อืมอันนี้เปิ้นแมงดาเนี่ย
อืม
จะปลาเอ่อ
ใส่
ปลากระเดิด
ปลากระเดิดหรือปลาเข็งด้วย หนูสู
ใส่อยู่น้องสาวหน่อยเดี๋ยวขึ้นน่ะ
น้องสูมากเลยเด้อ
เจ็ดแปดตัว
อัน
เนี่ย
แมงดาปีนี้
นี้
กบน่ะ
มากแล้ว
จังหวะ
อันนี้กินแล้วจะยำ
มันหนึ่ง
หลายครับอีหลีมั้ง
มันความผมว่าอันที่หลายเยอะเพราะว่า
มาเด้อจ้ากินน้องกับมีแต่แนวแซ่บๆ
คนแก่เมื่อใดเปิดไฟมันแมงดาหน่อยสุนทร เนี่ย
อืม
มาเต็มอยู่แสดงว่า
อืม
ฮ้อนเว้ยอันนี้
มันหลายหลายเลยพี่น้อง เพราะว่าปีปีก่อนมันแรงมอง
อืม
มันนี่พอมีน้ำทำอะไรทำนึงมา
มีลำห้องรถไถน่ะมองได้ที่มีน้ำมีหมด
อืม
ให้บ้านหินหลากเจ้ามาไต่ได้ขึ้น
เอาแมงดาโอ้มันบ่เฮ็ดกลางมุ้ง
อืม
อืม
พูดถึงว่า
แต่มันก็บินมาเนาะ
หาบอกเนาะ
ตอนไปมันก็บินไปเนาะ
เพิ่นซื้อไข่มา
สวัสดีจ้า
ให้มันบอก
อืม
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัน
ครอบปูนอย่างดี
เดี๋ยวหิวเขาแล้วเดี๋ยว
กินข้าวเที่ยงน้ำกัน
แต่เพิ่นลืมมันนั่นเจ้เพิ่นลืมมุ่งอ่ะเพิ่นลืมคือว่าตอนมุ่งอ่ะ
เพิ่นเริ่มกันหมู
อืม
อืม
กันมันออก พอมันใหญ่แล้วมันบินออก
อืม
บอกแล้วถึงคิดว่าถึงมุ้งมันบ่ทันได้ติดปีกเด้
อืม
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 อยู่หน้าโบสถ์นี่วะ
เออ
เนี่ยตะกี้ มันซื้อไข่แมงดา พวงละ
อ้วนเลี้ยงนูนเด้อ
ห้าสิบบาท
ไปงัดเอาไปไงนั่นจ้ะ
ไปยิงคนแล้วตายแล้ว
กินข้าวอยุทงพี่น้อง ข้าวอยุทง
หน้าโบสถ์
เมื่อนี้ได้เลิกได้ย้ำแล้วเอา
หน้าโบสถ์ปะ
ยกเสา
เอาโบสถ์นะ
ก็ขอบคุณ
ฮ้อน
เอฟ ซี เป็นผู้สนับสนุนนะจ้า
แต่ว่าผู้เลี้ยงแมงดา
ผู้ใด
เออเลี้ยงอยู่หน้าโบสถ์ผู้ใด
เลี้ยงก็ขอบคุณหลายๆ
โอ้ยบอกกับพ่อบอกลำเนี่ย
ยกเรียบร้อยแล้วจ้า
บ่โบสถ์นะ สร้างไว้
อ้วน
ฮ้อน
คุณแล้วเลี้ยงหนู
ผมได้
จะคือแล้วเลี้ยงหนู
ผมได้ยินว่าผมได้ยินว่าหน้าบูดบ่ผมมาเลย
อืมว่าขึ้นหน้าบูดแท้บ้านว่างทีเด้อ
เออ อืม
เออ ไปว่า
ตาย
หน้าโบสถ์
เจ้าก็ยิ่งให้ผมมา
ครับผมได้ยินว่าหน้าบูดบ่อืม
หน้าโบสถ์ อ๋อสันนี้หน้าโบสถ์เพราะว่าคืน
อืม ฮะ
อ่ะ
สันอยู่ใกล้
กำลังเอินดิ่งพระสุธาเพื่อกำลังดิ่งลง
บ้านจริงว่าหน้าบูดตัวนี้
บ
ไหมพี่น้อง
่
ผมได้ยินว่าบูดบ่อะไรนั่นแหละ
อยู่หน้าหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์น่ะมันผู้ใด
เออ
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 อืม
ตอนนี้ก็ยังอยากบูดอยู่เลยเนาะ
หน้าโบสถ์ เออหน้า
อันนี้ยังอยากบูดอยู่
เขาเอาเขาเจ้าฮะ
มันผู้ใดซั่นเนาะแกบอกว่าบ่บูดนะฮ้อนอยู่ว่าซั่น
ฮ้อน
ยำพริกไทยใส่น้ำดำหอมหอมอ่าพวกพริกไทยเห็นปะ
เออบ่มา
ยำใส่หอม
มันบ่เผ็ดติเดี๋ยวนี้
บ่ครับพริกไทยอ่อนแต่มันหอมจ้ะ
มันจะหอมจ้ะ แล้วมึงเปลี่ยนเพื่อนตัวยัง
อ๋อหลานมันกินหยังมานานน่ะ
กินโทรศัพท์อ่ะมันกินอะไร
มานะ
จะน้อยยังจัดการมัน
มาเอากินข้าวกันมากินข้าวจะค่ำกันมา
จะน้อยยังจัดการมัน
รถไถก็ตำรถ
คำเดียว
เออ
คำเดียว
มากินข้าวขากบเลยข้าว
วันนี้เขาอีหยังขนมมาให้สองห่อกับบ่กิน
คำเดียว
พาถึงโทรศัพท์
อันทำไม่ต้องเรียนโทรศัพท์
ก็บอกรถมาแล้วปรับก่อนมาแล้ว
บอกฟังแต่อีเวียงพูดเด้อ
ฮะ
แม่มาชั่วโมงเดียว
อืมตั้งแต่ต่อไผ่ก็ยังบ่ทันเอาออกอยู่นี่สิมุกเฮียนแล้วล่ะ
จังหวะมันยังเรียนอยู่แล้ว
ว่าจะรถมาปรับ
หนัก
ฟอก
มันสิมอมพ่อเฒ่างัดบ่
มันจะบอกอยู่
มันหนัก
มาคำเดียวลูกคำเดียว
มันหนักเลย
มันยากเนาะ
ที่แหละก็เห็นงั้นน่ะอืม
มาสมัครเตือนอยู่ว่าเอาทอยแชร์มันเด้อเงินเดือนเพิ่มบ่เหรอ เมื่อใดก็ไปจะจังหวัดจังหวัดจ้ะ
แบบนี้ แบบมันยากแบบมันว่างมันก็บ่สมกับแบบ
โอ้เหตุงานจังซี่
รถ
พี่เห็น
มันเอาใจเฮาบ่ได้เด้บ่
ว่าเหรอ
ก็เห็นแล้วนี่
มันแม่นเฮาได้เข้าไปแล้วนี่มันสิมาถึงมันมันคือเฮาคิดบ่ได้หรอกเด้
ข้าราชการเนาะ ค่ะ
ใจเฮานี่มันอยากนั่นพู้นแหล้ว
เพราะฉะนั้นแม่นอยู่จังซี่มันก็บ่มีอุปสรรคอิหยังเนาะ
ได้ขากบแปลละ
ตามมัน
นี่นะ แล้วมันก็แปลน
อืม
บัก
แต่กิน
ครับ
บักเหน่งไม่เกินนะหัวหน้ากันมันเป็นผู้ขับรถถ้ามันขับรถบ่เป็นสินี่ว่าซั่นมันจะแต่มึงขับให้กัน
มันสิแปลนนั่น มันสิแปลนยามบักจกนี่ล่ะ
ก็มืออยู่หั่นกะ บักเหน่งก็คือคือไปนั่นเขาก็กล้ามันขับ มันจังสิก่อน ก็เอิ้นบักจังเงี้ย
ถอดทอดพี่น้อง
รถคันนี้ก็ว่าแต่บอกหน้าขึ้นคันใดกับความมีงานคันนั้นน่ะ นี่เฮ็ดยืงละ
หนังทอด
โซเฟอร์เปลี่ยน
หนังกบ
นี่ว่าอยู่
ตลอดเนาะ
อืม
งานบ่แพงบ่แพงแห้งบ่แพงรถ
ถ้าแม่นมาบักหน้าเดี๋ยวเที่ยวเที่ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนไปแล้วน้ำขังทางรถ
รถไถก็เลย
รถไถ ไปวนไปสามเที่ยวแล้วแต่บ่เป็นเที่ยว
ปลาเขาบอกต่ำอยู่น้ำต่ำห้อง
โอ้เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ค่อยได้เที่ยวทางนี้เนาะเพิ่นก็เที่ยวห้างของเพิ่นเนาะ
มันก็ปรับตัวทั้งหมดเลย
อยู่แล้วฟังทางผมมันเปลี่ยนนั่นเนาะเพิ่นเที่ยวทาง มันก็ธรรมดาตัว
เขาก็จ้างเพิ่นมาเจ้าของนี่ล่ะ
เอาไฟมาก็เคยมาถึงนี้
สิบบาทสิบบาทสิบบาทวะ
เอาไฟมาก็เคยมาถึงนี้เขาบ่ไปฟังพุ่น
เมื่อคำไปได้คือเขา มันคนหนึ่งเอามาเราใส่มันนิดเดียว
อืม
ฟังไหนก็ไปบ่ไปไปมาเลยมาคือเก่านี่ เอาก่อเอาแม่นี่เพียงแบบนี้
พอ
เมื่อ
พอได้อยู่เฮาก็ไปเอาหม้อแปลงซิงเกิลมาใส่
มันใกล้ไหม
ก็ยุ่นใส่รถใส่บอกใส่รถมาพันมาแปลง น้ำเว้นกับปลดลงไว้
ไม่ผู้ใดใส่น้ำ
หมอจานเพิ่นเห็น
แต่เพิ่นเห็น
เมื่อเบื่อแต่น้ำมืออยากเพิ่นเห็นเราเพิ่นสิจับ
สีแรงๆก็ค่อยเอาขนของไว้
บ่มีคนเห็นตอนเขาไปจบเลยแล้ว ไม่อยู่ผู้เดียว
ทางไหนอยู่เจ้า
ลมมาควันทวนทวนคือกันนะ
โอ้ยมันบ่ได้เห็นฮอดควันหมดเลยครับเป็น สองหมื่นสองพัน โวลต์เนี่ย
บุ้มเลยเหรอ
เด้เนี่ย
อืม
ผมตึกแล้วว่าบ่ได้เว้าเนี่ย
อืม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 
เนี่ยผมตึกแรงสูงเลยเนี่ย
อ่ะมันไม่ได้เป็นจังซี่เด้
เนี่ย
อืม
เนี่ยตีผมจะได้ตัดเนี่ย
ไฟฟ้าเด้นี่
อืม
ครับ
อืมก็ดีแล้วที่เขาบ่ต้องไปตัดเล็บฮอดสิบนิ้ว
ดีตรงนี้มันได้ฮอดบัตรพิการได้ฮอดได้
ไม่ทำ
เป็นหนุ่ม
ผมเห็นผมนี่สองหมื่นนี่ละสองหมื่นตัวนี้ละรวดอ่ะผมตึกแล้วบ่ทันได้โหลดออกจาก
เล็บกิน
บุ้มเหมือนเด้อ
บ่ทันได้โหลดออกจากหม้อแปลงแล้ว
สมอได้เมียหมออีกเนาะ
ไอ้ตัวบ่ได้ไป
มันไปเซเว่นไปหยังปั๊มน้ำมันจอดเขาคนพิการเขาแนมหนามเต้เลยเนี่ยน้ำลงไปอ่ะ
เจ้าบ่เบิ่งเด้อหม่องเจ้าเขาพิการมึงสิเบิ่งบัตรกูบ่
เออ
กูบอกว่าถอดรองเท้าออกแล้วก็เดตีนออกไปก่อน
มันคือยายนั่นเด้อ
มึงสิเบิ่งบัตรกูบ่
เพราะตอนอายุหน่อยเป็นคนพิการอยู่นะเขาเฒ่าเฒ่ามาเขาปลดออกจากคนพิการ
อืม อ๋อ
<laughs> แก่ต่ำไว้ว่าซั่นว่า เป็นข่าวดังเลยเหรอเราก็ได้ นั่งคุยมุ้ยอยู่รถเข็นเรา คนพิการแปดสิบกว่าเนาะนั่งรถเข็นคือเขาเนาะ
บักทั่วนี่นี่หมองพื้นก็กำลังอันพูดขึ้นอยู่
อุ้ยตำมือขึ้นแหบแห้ง
ตามมือขึ้นเนี่ย
งวดนั้นหลามกบประมาณตะกิโลกว่าน่ะหลามกบบังโอ้ยบัง
ในไทยอ่ะ
กระบาปู
อืม
อืม
ขายดี
เจ็บขากบ
ขายดีแท้
แซ่บขากบ
ขายดีก่อนหมู่
แซ่บขากบ
เนี่ยมันแซ่บมัน
เอาเอาวางส่วนเอวมาลงแซ่บขากบนั่นเถอะ
ป้าเจ้าป้าเจ้าเฮ็ดแต่เฮ็ดก็บ่ต้องใส่หมูนี่ มันจะเป็นชีวจิตเลยเนี่ย
อืม
เออนี่
อืมกูก็ยันเป็นนั่นล่ะก็พวกกูสิใส่น่ะ
คนสูงสูง สูงที่รักษาสุขภาพตัวกินนี่
ก็พวกกูสิใส่ พวกกูยันซุมนั่นล่ะมาเอาพวกกู
ที่เนี่ยกับไปศูนย์
เห็นมันมีก็เลยเฮ็ดกินซื่อๆนะหนังมัน
ใส่หน่อไม้แทนมันนี่
มันก็เฮ็ดแล้วส่วนน้ำใหม่ก็คือ
ต้มน้ำใหม่ก็แซ่บ
มันเคยเห็นแล้ว
กัน
เคยกินแล้วตุ่มน้ำมัน
เดี๋ยวยายกูนึงอ่ะ
อืม เอาเฮ็ดต้นไม้พดมันมีโปรตีน
อืม เขาเห็นตัวทำไมเขาเขา
เอาน้ำหลวงย้ายเอาปลาปล่อย
อืม
ตอนนี้ได้จะมามันจะได้ กินได้ครับมุงหลังคาแล้วมันได้กิน
เอ้าบ่มุ่งก็กินได้เลยว่าแต่มีเงิน
เอาตัวรุ่นนี้เลยนะ
เอาทีวีมันลงกันเหรอ ปาทีวี
เอารุ่นนี้เลยนะบ่ต้องมาเอาได้ซุมันทอดยังไง
มันแล้วรุ่น
อาจจะก้อยลาพี่แล้วน้องเขาซะ
เอาได้แล้วเดี๋ยวนี่
ซ้ำนี่
ล้างล้างได้บ่อิ่มเลยดิ
เอา เอาเด้อพี่น้องเอ้ยแต่พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้กับไว้แค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
กลัวพิการเด้อพี่น้องกลัวพิการ
กินข้าวอยู่ทงอยู่หน้าพี่น้อง
กลัวพิการ
เดือฟาดเดือฟาดไว้
มอง มองนี้บ่แม่น
โดกไม้โบกมือ
ว่าเดี๋ยวจะได้
ธรรมดา
เลยพี่น้อง
กินข้าวคำนี้ไง
นะครับ
อืม
ต่างกับต่างไงมีวิศวะมาคุมงานพร้อม
เดือฟาดบ้าน
ไอ้ไอ้ที่ปั้นเขา
เดือฟาดบ้านหลังกล้องแล้วกันพี่น้อง
ไอ้ที่ปั้นเขาดิ
หลังกล้องกินข้าวคำไง
ขอบคุณพี่น้องเอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะที่กดแชร์
มันมีอิ่มแล้วจิเมีย
ครับ
กดไลค์กดติดตามยายเวียง
แซ่บแล้วโอ้ไปทางเขา
ช่องแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บจ้า ขอบคุณค่ะ